สนามกอล์ฟกัซซัน จัดโปรโมชั่นพิเศษสุด ทั้งนอนทั้งเล่นกอล์ฟ 1,550 ที่สนามกอล์ฟกัซซัน ขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน คุณฟ้า พรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา กรรมการผู้จัดการ เปิดเผยว่า หลังจากที่ได้เปิดให้มีกิจกรรม ทั้งภายในสนามกอล์ฟ และภายในโรงแรมกัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท ปรากฏว่าในวันแรกที่เปิด ได้รับการตอบรับจากนักกอล์ฟเป็นจำนวนมาก รวมทั้งผู้มาใช้บริการที่โรงแรมกัซซัน และในช่วงนี้ทางคุณฟ้าจึงได้จัดโครงการโปรโมชั่นพิเศษสุดให้แก่ลูกค้าที่ต้องการมาใช้บริการ ด้วยราคาห้องพักรวมอาหารเช้า พร้อมทั้งกรีนฟรี 18 หลุม รถกอล์ฟนั่งเดี่ยว แคดดี้ ราคาเพียงท่านละ 1,550 บาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 053 507 006 ถึง 9 วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน